สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ เดือดนอกสนามลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนอรอบ 2 ล่าตัวอิซัคขณะที่นิวคาสเซิลอาจจำใจต้องขายซูเปอร์สตาร์ ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ยังไม่ปิดแต่บรรยากาศระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลกำลังร้อนระอุไม่แพ้แมตช์ในสนามเลยทีเดียวนะครับ โดยประเด็นร้อนที่ทำให้แฟนบอลจับตามอง คือกรณีของอเล็กซานเดอร์อิซัคดาวยิงตัวเก่งของสาลิกาดง ที่อาจกลายเป็นดีลสุดท้ายก่อนตลาดปิดก็เป็นได้ ลิเวอร์พูลเคยยื่นข้อเสนอแรกไปแล้วที่ราว 110 ล้านปอนด์เมื่อต้นเดือนสิงหาคม ซึ่งถูกนิวคาสเซิลปฏิเสธอย่างไม่ไยดีทันที โดยยืนยันหนักแน่นว่าไม่ขายหากยังไม่สามารถหาตัวแทนได้ก่อนตลาดปิดนะครับ แต่รายงานล่าสุดจาก The I Paper ชี้ว่าฝั่งนิวคาสเซิลกำลังเตรียมตัวรับมือกับข้อเสนอรอบ 2 จากลิเวอร์พูลซึ่งคาดว่าจะเข้ามาหลังเกมที่ทั้งสองทีมจะพบกันที่เซนต์เจมส์พาร์คคืนนี้แม้ตอนแรกหลายฝ่ายเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะล้มเลิกความพยายามเพราะเจอการปฏิเสธแบบแข็งกร้าวจากอีกฝ่ายไปแล้ว อย่างไรก็ตามปัญหาเรื่องกฎ PSR หรือความยั่งยืนด้านการเงินของพรีเมียร์ลีกกำลังกดดันให้นิวคาสเซิลต้องขายใหญ่ภายในปีนี้ หรือไม่ก็ในตลาดเดือนมกราคม และแม้อีซักจะอยู่กับทีมต่อในฤดูกาลนี้ก็มีแนวโน้มว่าใครสักคนต้องถูกขายออกไป เพื่อรักษาสมดุลทางการเงินนะครับ ในมุมของลิเวอร์พูลพวกเขายังไม่ยื่นข้อเสนอรอบ 2 เพราะรู้ดีว่าการจะได้ตัวอีซักจากนิวคาสเซิลนั้น ไม่สามารถใช้กลยุทธ์เดิมแบบที่เคยใช้กับกรณีของฟลอเรียนเวียสได้ ต้องมีข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้เท่านั้น ถึงจะมีโอกาสทำให้ดีลนี้เป็นจริง แต่ด้วยเวลาที่เหลือเพียง 1 สัปดาห์ลิเวอร์พูลก็ยังมีโอกาสในการเดินหน้าอีกครั้ง หากอีซักยังคงแสดงความชัดเจนว่าต้องการย้ายทีม ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวก็จะไม่มีชื่อในเกมคืนนี้ หลังเคยยิง 2 ประตูใส่ลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่แล้วทำให้ฝั่งหงแดงโล่งใจไม่น้อยนะครับคำถามที่ยังไม่มีคำตอบในตอนนี้คือนิวคาสเซิลจะยืนกรานจนตลาดปิด หรือจะยอมปล่อยดาวยิงชาวสวีดิช ให้ย้ายไปแอนฟิลด์ในช่วงโค้งสุดท้ายหรือไม่ แม้จะดูไม่น่าเป็นไปได้ แต่ในโลกฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ และอาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คิดด้วยนะครับ ลิเวอร์พูลลุ้นเฮือกสุดท้ายเหลือเวลา 1 สัปดาห์ตัดสินใจคว้าอีซักหรือเป็นเป้าใหม่ ลิเวอร์พูลยังคงอยู่ในช่วงเวลาสำคัญของตลาดซื้อขาย โดยมีเวลาอีกเพียง 1 สัปดาห์เท่านั้นในการปิดดีลคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อีซัก ดาวยิงคนสำคัญของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดตัวลงนะครับ อย่างไรก็ตาม รายงานล่าสุดจากพอล จอยส์ระบุชัดว่าฝ่ายบริหารของลิเวอร์พูลไม่ได้ตั้งเป้าคว้านักเตะเพื่อเพิ่มจำนวนในทีมเพียงอย่างเดียว แต่ต้องเป็นนักเตะที่เหมาะสมและตอบโจทย์ระบบการเล่นของทีมอย่างแท้จริง โดยเฉพาะภายใต้การวางแผนของริชาร์ด ฮิวจ์และไมเคิล เอ็ดเวิร์ดส์สองผู้บริหารเบื้องหลังนโยบายเสริมทัพของสโมสร แม้ชื่อของอีซัคจะยังคงเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่ง แต่หากไม่สามารถปิดดีลได้ทันเวลา ก็อาจเห็นลิเวอร์พูลเปลี่ยนเป้าหมายในโค้งสุดท้ายของตลาด ซึ่งจะเป็นการตัดสินใจที่อิงจากคุณภาพและความคุ้มค่า ไม่ใช่แค่การคว้าตัวใครมาเพื่อให้ครบตามจำนวนนะครับ แต่ทางฝั่งโรมาโน่เผยว่าภายในสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดยังหวังว่าดาวยิงตัวเก่งรายนี้จะสามารถกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบได้ในสัปดาห์หน้านะครับ แต่ประเด็นสำคัญที่ทุกคนรอฟังคำตอบมากกว่าคือ หลังจากวันอังคารเป็นต้นไป จะเป็นช่วงเวลาชี้ชะตาว่าอีซัคจะอยู่ล่าตาข่ายในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คต่อไป หรือจะย้ายไปเริ่มต้นบทใหม่ในสีเสื้อของลิเวอร์พูลก่อนตลาดนักเตะจะปิด ช่วงเวลานี้จึงเป็นนาทีทองที่แฟนบอลต้องจับตาอย่างใกล้ชิด ว่าหงส์แดงจะเดินหน้าปิดดีลสุดสำคัญนี้ได้ทันก่อนตลาดปิด หรือจะหันไปล่าดาวยิงรายใหม่แทนในวินาทีสุดท้ายของซัมเมอร์นี้ สล็อตลั่นลิเวอร์พูลพร้อมบุก ขอแรงส่งต่อเนื่อง บุกถิ่นนิวคาสเซิลเกมเดือด Monday Night ฤดูกาลพรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลกำลังเริ่มต้นด้วยประเด็นร้อนมากมายนะครับ หลังเปิดหัวอย่างเร้าใจด้วยชัยชนะ 4-2 เหนือบอร์นมัธโดย 2 ประตูช่วงท้ายจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเฟเดริโกเคียซาฮูโกเอกิติเก้ดาวรุ่งอีกคนที่เพิ่งประเดิมสนามก็ทำผลงานน่าประทับใจ และกลายเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนในแผงรุกของทีมทำให้เกมนัดต่อไปในวันจันทร์นี้ที่ต้องบุกเยือนเซนต์เจมส์พาร์คถิ่นของนิวคาสเซิลกลายเป็นบททดสอบสำคัญของการเสริมทัพมูลค่า 300 ล้านปอนด์ของลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้ ฝั่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเองก็กำลังเจอปัญหาภายใน โดยเฉพาะกรณีของอเล็กซานเดอร์ อีซัค ดาวยิงชาวสวีเดนที่กำลังมีข่าวลือหนาหู เรื่องย้ายทีม และมีลิเวอร์พูลอยู่ในลิสต์ทีมที่สนใจ ท่ามกลางความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะร้าวลึกกับต้นสังกัด แต่ข่าวดีสำหรับลิเวอร์พูลคืออีซัคจะไม่มีชื่อในเกมนี้ ซึ่งลดความกดดันแนวรับของหงส์แดงไปไม่น้อย เพราะเขาเคยซัดประตูใส่ลิเวอร์พูลทั้งในเกมลีกและนัดชิงคาราบาวคัพเมื่อฤดูกาลที่แล้ว อาร์เน่สล็อตกุนซือหงแดงคนใหม่ ให้สัมภาษณ์กับ Sky Sport โดยเผยความพร้อมของทีมว่า ผมมีความสุขมากกับขุมกำลังที่เรามีตอนนี้นะครับ เห็นได้ชัดจากเกมเมื่อวันศุกร์ว่าเรามีตัวสำรองที่ลงมาเปลี่ยนเกมได้เหมือนฤดูกาลที่แล้ว แม้ตลาดซื้อขายยังไม่ปิดและยังอาจมีความเคลื่อนไหว แต่สล็อตก็ชัดเจนว่าไม่ต้องการซื้อนักเตะเพียงเพราะต้องการจำนวน เราจะมองหาเพิ่มเสมอ แต่ถ้าไม่มีใครที่ใช่จริง ๆ เราก็พร้อมเดินหน้ากับทีมที่เรามีตอนนี้ เมื่อถูกถามถึงข่าวลือเรื่องการคว้าตัวอีซัค สล็อตปฏิเสธที่จะพูดถึงนักเตะเป้าหมายตรงๆ พร้อมหันไปชื่นชมฟอร์มของเอกิติเก้แทน ฮูโก้เปิดตัวได้ดีมาก มันไม่ยุติธรรมนะครับ ถ้าเราจะพูดถึงเป้าหมายอื่นในตอนนี้ อย่างไรก็ตามสล็อตก็ยอมรับว่าการที่อิซัคไม่อยู่ในสนามถือเป็นเรื่องใหญ่ เพราะเขาเป็นตัวอันตรายสุดๆ เขายิงเราได้ทั้งในนัดชิงและเกมเยือนฤดูกาลที่แล้ว แต่ถึงไม่มีเขานิวคาสเซิลก็ยังมีนักเตะอย่างแอนโทนีกอร์ดอน แอนโทนีอิลังกา ฮาวิบาร์นส์ รวมถึงจาคอบเมอร์ฟี่ ที่พร้อมลงมาเปลี่ยนเกมได้ทุกเมื่อนะครับ กุนซือชาวดัชยังย้อนพูดถึงเกมที่แล้วว่าบรรยากาศที่เซนต์เจมส์พาร์คสุดยอดมาก และความเข้มข้นของนักเตะพวกเขาก็สูงมากด้วย พวกเขาสมควรได้แชมป์คาราบาวคัพจริง ๆ แม้ตอนนั้นเราจะอยู่ในฟอร์มที่ดี แต่นิวคาสเซิลก็ยอดเยี่ยมกว่าในวันนั้น ตอนท้ายฤดูกาลก่อนเรายิ่งเล่นยิ่งฝืด ต้องพึ่งลูกตั้งเตะหลายครั้ง เรารู้ดีว่าเกมนี้เราต้องเล่นให้ดีกว่าเดิมมาก ถ้าอยากได้ผลการแข่งขันที่ต้องการนะครับ ลิเวอร์พูลมีสถิติที่ดีเมื่อเจอกับนิวคาสเซิลโดยไม่แพ้ในลีกเลยตั้งแต่ปี 2015 แต่ครั้งนี้พวกเขาต้องบุกมาเยือนทีมที่เต็มไปด้วยพลังและแรงจูงใจ พร้อมเสียงเชียร์ล้นสนามอีกครั้ง งานนี้ไม่ง่ายแน่นอนนะครับ สะเทือนทั้งเซนต์เจมส์ซูเปอร์สตาร์ WWE จุดไฟดราม่าอีซักกลางนิวคาสเซิลโชว์เสื้อหงส์เบอร์ 9 ก่อนเกมเดือด เรื่องราวการไล่ล่าตัวอเล็กซานเดอร์อีซักของลิเวอร์พูลยังคงเป็นดราม่าร้อนที่สุดในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้นะครับ แม้ข้อเสนอ 110 ล้านปอนด์ที่หงส์แดงยื่นให้จะถูกนิวคาสเซิลปัดตกไปแบบไร้เยื่อใยและจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อเสนอรอบใหม่ถูกยื่นเข้ามา แต่กระแสความเคลื่อนไหวยังคงปะทุขึ้นทุกวัน โดยเฉพาะเมื่อ JD McDonagh ซูเปอร์สตาร์จาก WWE และแฟนพันธุ์แท้ของลิเวอร์พูลสร้างโมเมนต์สุดช็อกกลางโชว์ที่จัดขึ้นในนิวคาสเซิลเมื่อวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมา ด้วยการเปิดเสื้อลิเวอร์พูลเบอร์ 9 ชื่ออีซักกลางเวที พร้อมโพสต์คลิปลงโซเชียลพร้อมข้อความว่า Free อีซัก จุดกระแสไฟให้แฟนบอลเจ้าถิ่นเดือดปุดทันทีนะครับ แม้จะดูเหมือนแค่การแซวเล่น ๆ แต่ในบริบทของดราม่าที่ยังคุกรุ่น การเคลื่อนไหวครั้งนี้ยิ่งเติมเชื้อไฟให้แรงขึ้นกว่าเดิม โดยเฉพาะเมื่ออีซักเพิ่งออกแถลงการส่วนตัวเมื่อวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมา กล่าวหานิวคาสเซิลว่าผิดสัญญา และยืนยันชัดว่าจะไม่เล่นให้ทีมอีกต่อไป ก่อนหน้านั้นในวันที่ 12 สิงหาคม เขาก็ได้แจ้งความชัดเจนต่อทีมว่าไม่พร้อมลงสนาม ขณะที่เอ็ดดี้ฮาวเองก็ยอมรับแบบตรงไปตรงมาเมื่อวันที่ 9 สิงหาคมว่า เขาไม่มีอำนาจตัดสินใจในดีลของอีซักอีกต่อไปนะครับ นับตั้งแต่อีซักพลาดทัวร์เอเชียกับทีมช่วงปลายเดือนกรกฎาคมเพราะอาการเจ็บต้นขา กระแสย้ายทีมก็เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ และยิ่งชัดเจนเมื่อเขาเริ่มปฏิเสธการลงสนาม และออกมาแสดงจุดยืนต่อสาธารณะ ทางฝั่งลิเวอร์พูลแม้อยากได้ตัวเขาเต็มที่ แต่การเจรจาในช่วงสุดท้ายของตลาดก็ยังเต็มไปด้วยอุปสรรค นิวคาสเซิลตั้งค่าตัวไว้สูงถึง 150 ล้านปอนด์ และที่สำคัญคือพวกเขายังไม่สามารถหาตัวแทนมาเสริมได้เลย โดยเป้าหมายอย่างเบนจามินเซสโก ฮูโกเอกิติเก้ เจาเปโด และเลียมดีแลบต่างก็หลุดมือไปทั้งหมด เหลือเวลาอีกไม่ถึง 1 สัปดาห์ก่อนตลาดปิด ดีลนี้จึงดูจะเป็นไปได้ยากสำหรับทีมงานของริชาร์ดฮิลส์ที่อาจต้องรอไปถึงตลาดหน้าหนาวแทนนะครับ และหากดีลยังไม่เกิดขึ้นในตอนนี้ สิ่งที่น่าสนใจกว่าคืออีซักจะกลับมามีบทบาทในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คได้อีกหรือไม่ ท่ามกลางความวุ่นวาย ความตึงเครียด และความไม่เชื่อใจที่เกิดขึ้นทั้งในห้องแต่งตัวและบนอัฒจันทร์ แต่เกมวันจันทร์นี้ที่ทั้งสองทีมจะดวลกันในศึก Monday Night จะเป็นอีกหนึ่งฉากสำคัญของเรื่องราวสุดดราม่า หงแดงวางอนาคตไว้กับเอ็นกูโมฮา ปั้นเด็กเทพวัย 16 แทนการล่าดาวรุ่งจากนอกทีม ลิเวอร์พูลตัดสินใจชัดเจนว่าจะโฟกัสไปที่การพัฒนาฝีเท้าริโอ เอ็นกูโมฮา ดาวรุ่งวัย 16 ปีของทีม แทนที่จะเดินหน้าคว้าตัวนักเตะอย่างแบรดลีย์ บาโคล่าหรือมาลิกโฟฟาน่าในตลาดซื้อขายรอบนี้ จากรายงานของพอล จอยส์นักข่าวสายลิเวอร์พูลชื่อดัง ระบุว่าฟอร์มของเอ็นกูโมฮาในช่วงปรีซีซั่นสะกดใจบอร์ดบริหารหงแดงอย่างแรง จนทำให้สโมสรเชื่อมั่นเต็มที่ว่าเด็กคนนี้มีของ และอาจกลายเป็นหนึ่งในแข้งพิเศษที่สโมสรปลุกปั้นขึ้นมาจากระบบเยาวชนเอง ก่อนหน้านี้ฟาบริซิโอ โรมาโนก็เคยเผยว่าลิเวอร์พูลกำลังเตรียมยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้เจ้าหนูรายนี้ทันทีที่เขาอายุครบ 17 ปีภายในเดือนนี้ ซึ่งถือเป็นสัญญาณชัดเจนว่าสโมสรเห็นเขาเป็นอนาคตของทีมอย่างแท้จริง ท่าทีดังกล่าวสะท้อนปรัชญาใหม่ของลิเวอร์พูลที่เน้นการพัฒนาแข้งเยาวชนจากอะคาเดมี่มากกว่าการลงทุนในผู้เล่นดาวรุ่งจากทีมอื่น ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยรักษาอัตลักษณ์ของสโมสร แต่ยังตอบโจทย์ด้านความยั่งยืนในระยะยาวอีกด้วย หงแดงอาจไม่ใช่ทีมที่ช็อปกระหน่ำในตลาด แต่พวกเขากำลังวางรากฐานอย่างเงียบๆ เพื่อให้เด็กสร้างอย่างเอ็นกูโมฮาได้แจ้งเกิดในเวทีใหญ่ในแบบที่หลายคนเคยทำมาก่อนนะครับ แนวรุกดุดันแต่แนวรับยังหลวม สล็อตรับลิเวอร์พูลยังต้องปรับสมดุลหากหวังลุ้นแชมป์ยาวๆ แม้ข่าวการล่าตัวอเล็กซานเดอร์ อีซักจะยังเป็นกระแสร้อนในสัปดาห์สุดท้ายของตลาดนักเตะ แต่สิ่งที่น่ากังวลกว่าของลิเวอร์พูลในเวลานี้อาจไม่ใช่แนวหน้า แต่เป็นแนวหลังนะครับอาร์เน่ สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่ของหงแดง ยืนยันชัดว่าอยากได้แนวรุกเพิ่มอีกรายก่อนตลาดปิดวันที่ 1 กันยายน โดยเฉพาะเมื่อทีมต้องเสียทั้งดาร์วิน นูนเยส หลุยส์ ดิอาซ และดิโอโก โชตาในเวลาใกล้เคียงกันทำให้ตอนนี้เหลือเพียงซาร่า กักโป เอกิติเก้ และเคียซ่าเป็นทางเลือกหลักในแดนหน้า ถึงกระนั้นลิเวอร์พูลก็ยังผลิตประตูได้ถึง 6 ลูกจาก 2 นัดแรกของฤดูกาลทั้งในคอมมูนิตี้ชิลด์กับคริสตัลพาเลสและเกมเปิดพรีเมียร์ลีกกับบอร์นมัธซึ่งสะท้อนว่าแนวรุกยังไว้ใจได้ แต่จุดอ่อนที่เริ่มปรากฏชัดคือแนวรับ โดยเฉพาะระบบเกมรับแบบใหม่ที่สล็อตนำมาใช้ และมันแสดงให้เห็นชัดในเกมชนะบอร์นมัธ 4-2 ที่แอนฟิลด์ซึ่งทีมโดนสวนกลับจนเสียถึง 2 ประตู เกมรุกโฉบเฉี่ยวแต่เกมรับรั่วซึม ปัญหาหลักอยู่ที่ตำแหน่งฟูลแบ็กเมื่อมิลอช เคอร์เคส และฟริมปง ต่างเป็นแบ็กสายเติมสุดขีดต่างจากสไตล์ของแอนดี้โรเบอร์สันและเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนอย่างชัดเจน แม้สล็อตจะชื่นชมสปิริตของเคอร์เคสที่เข้าบอลดุดัน แต่ก็ต้องถอดออกเพราะเสี่ยงโดนใบเหลืองที่ 2 ฝั่งขวา แม้ฟริมปงจะสปีดจัดและไล่บอลได้ไวกว่าเทรนต์แต่การเติมเกมของเขาทำให้ตำแหน่งว่างบ่อย และต้องพึ่งเซนเตอร์หรือมิดฟิลด์ตัวรับช่วยซ้อน ซึ่งหากพลาดก็เกิดปัญหาทันทีตัวอย่างชัดเจนคือประตูแรกของบอร์นมัธจากอองตวนเซเมนโยที่เกิดจากการเสียบอลของโดมินิกโซบอสไลขณะที่มีผู้เล่นลิเวอร์พูลถึง 6 คนอยู่นอกตำแหน่ง รวมถึงตัวแทนของฟริมปงอย่างวาตารุเอนโดที่ลงมาแล้วก็ยังยืนผิดที่ผิดทาง ประตูที่ 2 ก็ไม่ต่างกันเมื่อลิเวอร์พูลโดนโต้กลับเร็วหลังการจ่ายบอลพลาดของซาร่าทำให้ทั้งโรเบิร์ตสันและโจโกเมสถอยไม่ทัน ปล่อยให้เซเมนโยจบสกอร์แบบง่ายดายสถิติชี้ชัดฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลเสียประตูจากการโดนสวนกลับเร็วเท่ากับทั้งฤดูกาลก่อนแล้ว 2 ลูก ทั้งที่เพิ่งผ่านไปแค่ 2 เกมพรีเมียร์ลีกเท่านั้น ยังต้องจูน แต่รู้ว่าต้องแก้ตรงไหน สล็อตยอมรับว่าปัญหานี้ไม่ใช่แค่แนวรับ แต่รวมถึงแดนกลางที่ยังไม่ลงตัว โดยเฉพาะการไม่มีไรอันกาเฟนแบกใน 2 เกมแรกทำให้ขาดมิดฟิลด์ที่ตัดเกมและยืนคุมโซนได้จริงๆ สล็อตกล่าวว่าแค่ดูประตูที่ 2 ที่เราเสียก็พอแล้ว คู่แข่งเดินจากเขตโทษฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่ง โดยไม่มีใครเข้าแย่งเลย ซึ่งถ้าไรอันอยู่ตรงนั้น เขาคงตัดเกมได้แน่นอน นอกจากนี้การขาดคอนเนอร์แบรดลีย์ที่เจ็บอยู่ ก็ทำให้ตำแหน่งแบ็คขวา ยังไม่มีคนที่เหมาะกว่าฟริมลงมาหมุนเวียนทำให้สล็อตต้องลองขยับโซบอสไลหรือเอนโดมาแก้ขัดในเกมบุกเยือนนิวคาสเซิลระบบยังไม่สมบูรณ์แต่มีทิศทาง แม้ทีมจะมีนักเตะใหม่หลายคน แต่การปรับจูนระบบให้ลงตัวโดยเฉพาะในแนวรับ ยังเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลา และทีมงานของลิเวอร์พูลก็รู้เรื่องนี้ดี ถึงขั้นมีข่าวว่าเคยพยายามคว้าตัวมาร์คเกฮีกัปตันพาเลสมาเสริมแนวรับแต่ไม่สำเร็จ เราต้องหาความสมดุลให้เจอ สล็อตกล่าว ใช่ เราเสียประตูเพราะเปิดพื้นที่มากเกินไป แต่มิดฟิลด์อย่างเคอร์ติสโจนส์ก็ทำให้เราได้ประตูที่ 3 เพราะกล้าทะลุเข้ากรอบเขตโทษเช่นกัน เราต้องไม่เสียสิ่งที่เราเป็น แต่ก็ต้องรัดกุมขึ้นด้วย โดยเฉพาะเมื่อไรอันกลับมา พร้อมกับแม็กอลิสเตอร์ที่ฟิตเต็มร้อย ผมมั่นใจว่าเราจะรับมือกับเกมสวนกลับได้ดีกว่านี้ แม้ปัญหายังมีให้เห็น แต่แนวทางการเล่นที่ดุดัน กล้ารุก และเปิดเกมใส่คู่แข่งของสล็อตก็ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลเชื่อได้ว่า ฤดูกาลนี้จะมีลุ้นถ้วยอีกแน่นอน ขอแค่แนวหลังต้องแน่นขึ้นกว่านี้นะครับ สล็อตปวดหัวตำแหน่งแบ็คขวายังเป็นปริศนาก่อนหงแดงบุกรังนิวคาสเซิลค่ำคืนนี้ แม้ลิเวอร์พูลจะเปิดฉากฤดูกาลพรีเมียร์ลีก 2025-26 ด้วยชัยชนะเหนือบอร์นมัธ 4-2 แต่ความกังวลยังแฝงอยู่ใต้ความมั่นใจ โดยเฉพาะเกมคืนนี้ที่จะบุกเยือนเซนต์เจมส์พาร์คซึ่งถือเป็นบททดสอบจริงจังครั้งแรกของทีมภายใต้การนำของอาร์เน่ สล็อตเกมรุกของหงแดงไหลลื่นยิงได้ถึง 6 ประตูจาก 2 นัดแรก รวมถึงฟอร์มเฉียบของตัวรุกใหม่อย่างเฟเดริโก เคียซ่าและฮูโก เอกิติเกแต่เบื้องหลังชัยชนะนั้นยังมีความไม่ลงตัวโดยเฉพาะในเกมรับ ซึ่งยิ่งทวีความซับซ้อนเมื่อเจอคู่แข่งที่เปี่ยมไปด้วยความเร็ว และพละกำลังอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดปัญหาใหญ่ของคืนนี้อยู่ที่แบ็คขวา ฟริมปง เจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริง และจะพลาดลงสนามไปจนกว่าจะพ้นช่วงเบรกทีมชาติ ขณะที่คอนเนอร์แบรดลีย์เพิ่งกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบ ส่วนโกเมสยังถูกจำกัดโปรแกรมหลังเจ็บจากเกมแรก นั่นทำให้สล็อตต้องเผชิญกับคำถามใหญ่ในตำแหน่งแบ็คขวา เพราะตัวเลือกหลักหายไปหมด โดยเฉพาะในระบบของเขาที่ฟูลแบ็กมีบทบาททั้งเกมรับและเกมรุกแบบเข้มข้นนะครับ แม้จะเคยทดลองใช้โดมินิกโซบาสไลเล่นแบ็คขวาในเกมอุ่นเครื่องแบบปิดสนามเมื่อเดือนกรกฎาคม และเคอร์ติสโจนส์ก็เคยสลับมาเล่นตำแหน่งนี้ในฤดูกาลก่อน แต่การใช้มิดฟิลด์มายืนเกมรับก็เสี่ยงต่อการเสียจังหวะการเพรส และเปิดช่องให้คู่แข่งโจมตีเร็ว เกมคืนนี้จึงไม่ใช่แค่การเลือกคน แต่เป็นบททดสอบเรื่องความยืดหยุ่นของทีม และจิตใจของนักเตะที่ต้องพร้อมปรับตัวในสถานการณ์ไม่คาดคิดนะครับแผนการเล่นที่สะเทือนทั้งระบบหากสล็อตเลือกใช้โซบาสไลหรือโจนส์ยืนแบ็คขวา นั่นหมายความว่าไรอันกาเฟนแบกที่เพิ่งพ้นโทษแบนต้องรับบทหนักในแดนกลาง เพื่อรักษาสมดุลทั้งการไล่บอลและการซ้อนเกมรับ ทุกตำแหน่งจะต้องเคลื่อนที่แบบเข้าใจกัน ปรับตามสถานการณ์แบบไร้ช่องโหว่เพราะนิวคาสเซิลขึ้นชื่อเรื่องการสวนกลับเร็ว และหาจังหวะจู่โจมจากความผิดพลาดเล็กๆ ได้ดีมาก และในแมตช์นี้ลิเวอร์พูลจะเจอกับนิวคาสเซิลที่ไม่มีอเล็กซานเดอร์ อีซัคแต่อย่าลืมว่าแนวรุกของพวกเขายังอันตรายไม่แพ้กัน การวางระบบรับมือความไม่แน่นอน สิ่งที่สล็อตพยายามสร้างคือทีมที่พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ ไม่ใช่แค่แผน A แต่ต้องมีแผน B และ C พร้อมเสมอ โดยเฉพาะเมื่อผู้เล่นต้องยืนผิดตำแหน่ง นั่นหมายความว่าแต่ละคนไม่ใช่แค่ต้องเข้าใจบทบาทของตัวเอง แต่ต้องเข้าใจบทบาทของเพื่อนร่วมทีมเมื่อเกิดการหมุนเวียน นี่คือแก่นแท้ของฟุตบอลภายใต้สล็อต เกมรุกดุดัน เกมรับวินัยสูง และแผนการเล่นที่พร้อมปรับเปลี่ยนโดยไม่เสียคุณภาพ เกมคืนนี้จะบอกทุกอย่าง การเจอกับนิวคาสเซิลที่เล่นในบ้านอย่างดุดัน จะเป็นบทพิสูจน์ว่าลิเวอร์พูลชุดนี้ ยืดหยุ่นและพร้อมแค่ไหนกับการป้องกันแชมป์ สล็อตรู้ดีว่าการครองเกมต้องไม่ใช่แค่ครองบอลแต่ต้องครองจังหวะครองพื้นที่ และรักษาสมดุลให้ได้ตลอด 90 นาที ทุกการตัดสินใจในสนามจะเชื่อมโยงกันหมดทั้งการเพรสซิ่ง การเคลื่อนบอลและการซ้อนจังหวะป้องกัน เพราะคู่แข่งไม่รอให้คุณพลาดซ้ำสองนะครับ บทสรุปของค่ำคืนนี้อาจไม่ใช่แค่เรื่อง 3 แต้ม แต่คือการเผยให้เห็นว่าลิเวอร์พูลชุดนี้ พร้อมจะไปได้ไกลแค่ไหนภายใต้การนำของสล็อตและพร้อมรับมือกับทุกบททดสอบที่รออยู่ในฤดูกาลที่ยาวไกลนะครับ จับตา 11 ตัวจริงลิเวอร์พูลดวลนิวคาสเซิลสล็อตปวดหัวแบ็คขวายังต้องลุ้นจนถึงนาทีสุดท้ายลิเวอร์พูลเตรียมลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 2 ของฤดูกาลโดยการบุกเยือนถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งถือเป็นบททดสอบหนักตั้งแต่ต้นซีซั่นนะครับ แม้หงส์แดงจะประเดิม 3 แต้มแรกด้วยชัยชนะสุดมัน 4-2 เหนือบอร์นมัธที่แอนฟิลด์แต่ฟอร์มที่โดดเด่นในเกมรุกกลับสวนทางกับคำถามที่เกิดขึ้นในเกมรับ โดยเฉพาะตำแหน่งที่กลายเป็นปริศนาสำคัญอย่างแบ็คขวา ฟริมปงแข้งใหม่ที่โชว์ฟอร์มน่าประทับใจในช่วงแรกต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมกับบอร์นมัธเพราะอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงและจะพลาดลงสนามในเกมคืนนี้แน่นอน ขณะเดียวกันคอนเนอร์แบรดลีย์ก็ยังไม่ฟิตสมบูรณ์ ส่วนโจโกเมสที่เพิ่งหายเจ็บและลงสำรองไป 20 นาทีในนัดเปิดสนาม ก็ยังไม่ฟิตพอจะลงเต็มเกม ซึ่งอาร์เน่สล็อตเองก็ยอมรับว่าสถานการณ์ตอนนี้บีบให้ต้องหาทางเลือกนอกกรอบ โกเมสลงเล่นไป 20 นาที มันถือว่าเยอะมากแล้วสำหรับคนที่เพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บ สล็อตกล่าว เขายังไม่ได้ซ้อมกับทีมแบบต่อเนื่อง 3 วันเต็ม แต่เขากลับมาซ้อมได้แล้วนะครับ เราต้องรอดูว่าเขาพร้อมแค่ไหนในวันจันทร์ สล็อตยังเสริมอีกว่า หากไม่มีทางเลือกจริงๆ เขาอาจต้องใช้ผู้เล่นที่ไม่ถนัดในตำแหน่งนั้นลงเล่นแทน โดยหนึ่งในตัวเลือกคือวาตารุเอนโด ขณะที่ชื่อของโดมินิกโซบัสไลก็เคยถูกพิจารณา แต่เจ้าตัวน่าจะต้องมีบทบาทในเกมรุกมากกว่า สำหรับการคาดการณ์ 11 ตัวจริงของลิเวอร์พูลในเกมบิ๊กแมตช์คืนนี้มีดังนี้ อลิซงเฝ้าเสา แผงหลังประกอบด้วย เอนโด แบ็คขวาจำเป็น โกนาเต้ ฟานไดและเคอร์เคส มิดฟิลด์ใช้กาเฟนแบกยืนคู่ แม็กอลิสเตอร์ แนวรุกจัดซาร่า กักโป และเรียสหน้าเป้าเป็นหน้าที่ของฮูโก เอกิติเก้ แม้ระบบดูแปลกตาเล็กน้อย แต่สิ่งสำคัญคือการรักษาสมดุลในเกมรับ และรับมือกับพละกำลังของนิวคาสเซิลในแดนกลางและริมเส้น ซึ่งขึ้นชื่อว่าเล่นงานทีมใหญ่ได้ดีเสมอ โดยเฉพาะเมื่อเล่นในบ้าน เกมคืนนี้จึงไม่ใช่แค่การวัดฝีมือระหว่าง 2 ทีมที่มีเป้าหมายสูง แต่ยังเป็นบทพิสูจน์ไหวพริบของอาเน่สล็อตในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่สมบูรณ์แบบนะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ๆหงแดงมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอกันดูนะครับ และนี่ก็คือสรุปข่าวของลิเวอร์พูลประจำวันที่ 25 สิงหาคมในรอบเย็นนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ